Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ คลิปที่แล้ว ก็อยู่ที่กรุงเทพมหานคร นะครับมาทุกภาคแล้วภาคเหนือภาคใต้และกรุงเทพมหานครนครนายก คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงรถไฟบ้างนะครับที่ทางภาคอีสานนะครับ บอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยเคาะขยายก่อสร้างทางคู่ บ้านไผ่นครพนม สัญญาที่2อีก383วันเหตุ เวนคืนล่าช้ายืดไปสิ้นสุด เดือนเมษายนปี 2571 นะครับ รายละเอียดในคลิปก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ นายพลด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับผม บอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยเคาะขยายเวลาก่อสร้างทางคู่ บ้านไผ่นครพนม สัญญาที่2อีก383วัน ไปสิ้นสุด วันที่16เมษายน2571เหตุติดปัญหาเวนคืน ทำให้ส่งมอบพื้นที่ล่าช้าขณะที่งานคืบหน้าไม่ถึง 7% คาดเวนคืนจบในสิ้นปีนี้ส่วนภาพรวมตลอดสาย 24% ล่าช้ากว่า 43% พร้อมเคาะจ้างกิจการร่วมค้า KA ซ่อมเสริมความแข็งแรงคันทางสายแก่งคอย225ล้านบาท นายอนันต์โพนิ่มแดงรองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14/2568 เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2568 มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาปฏิบัติงานตามสัญญาในการดำเนินโครงการ ก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนม สัญญาที่2ช่วงหนองพอกสะพานมิตรภาพ3ออกไปอีก383วัน นับถัดจากวันสิ้นสุดสัญญาคือวันที่30มีนาคม2570ไปสิ้นสุดวันที่16เมษายน2571โดยมีกิจการร่วมค้ายูนิค ประกอบด้วย บริษัทยูนิคเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชน บริษัท PCET จำกัด บริษัทไทยพีคอน และอุตสาหกรรมจำกัด และบริษัทวัชรขจรจำกัด เป็นผู้รับจ้างวงเงิน 28,306 ล้านบาท สัญญาเดิมเริ่มงานเมื่อ 21 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 2570 หรือว่าระยะเวลาก่อสร้างนะครับ 1,440 วัน นะ เขาขยายไปถึงปี 2571 นะครับทั้งนี้เนื่องจากโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่ มุกดาหาร นครพนม เป็นเส้นทางรถไฟสายใหม่ที่ต้องเวนคืนที่ดินตลอดเส้นทาง โดยเฉพาะสถานีที่ต้องเวนคืนพื้นที่แปลงใหญ่ แต่มีข้อติดขัดในเรื่องสิทธิครอบครองที่ดิน ในแต่ละประเภท ทั้งที่ดินมีโฉนด ที่ดินหน่วยงานราชการที่มีสัญญาเช่าใช้ประโยชน์ทำให้เกิดความล่าช้าจากเดิมที่ต้องส่งมอบพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 โดยสามารถส่งมอบพื้นที่ได้จริง วันที่ 26 มิถุนายน 2568 จึงต้องเสนอขอขยายระยะเวลาก่อสร้าง และให้ผู้รับจ้างปรับแผนการก่อสร้างใหม่ โดยปัจจุบันสัญญาที่ 2 ช่วงหนองพอกสะพานมิตรภาพ 3 มีความคืบหน้าประมาณ 6% ขณะที่สัญญาที่ 1 งานก้าวหน้ากว่า 40% มีการเวนคืนที่ดินไปได้แล้วกว่า 80% คาดว่าจะเวนคืนแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2568 ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ประชุมร่วมกับจังหวัดและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นไปตามแผน ทางรถไฟสายบ้านไผ่ นครพนม มี 15 สถานี แบ่งเป็น 9 สถานีได้แก่ สถานีมุกดาหาร สถานีนครพนม สถานีเลิงนกทา สถานีธาตุพนม สถานีสะพานมิตรภาพ 3 สถานีนิคมคำสร้อย สถานีมิตรภาพ 2 สถานีว่านใหญ่ และสถานีเรณูนคร และมีป้ายหยุดรถ 6 แห่งได้แก่ ป้ายหยุดรถไฟโคกสว่าง ป้ายหยุดรถไฟห้องแซงหนองแซงหรือเปล่าครับเขาอาจจะเขียนมาผิดนะ น่าจะเป็นป้ายหยุดรถไฟหนองแซงนะในข่าวเขียนมา ห้องแซงนะในพล ท่านใดมีข้อมูลที่ถูกต้องคอมเมนต์มานะครับป้ายหยุดรถไฟบ้านโป่งแดง ป้ายหยุดรถไฟบ้านดานคำ ป้ายหยุดรถไฟนาถ่อน และป้ายหยุดรถไฟบ้านกลางถ้าในพล พูดผิดนะครับหรือว่าข่าวเขาเขียนมาผิด ป้ายหยุดรถไฟ ที่นายพลอ่านมานะครับอันไหนถูกต้องคอมเมนต์มาบอกนายพลด้วยนะครับ ปัจจุบันผู้รับจ้าง เข้าพื้นที่สถานีเรียบร้อยแล้ว8สถานีเหลือสถานีเรณูนคร นอกจากนี้มีคอนเทนเนอร์ยาร์ดจำนวน2แห่งหรือว่าที่ขนถ่ายสินค้านี่แหละครับก็คือมี สถานีตู้คอนเทนเนอร์ เอาไว้ขนถ่ายสินค้านะครับ2แห่ง ได้แก่สถานีสะพานมิตรภาพ 2 และสถานีสะพานมิตรภาพ 3 และมี staging yard 1แห่ง ได้แก่สถานีสะพานมิตรภาพ 3 ก็คือ ที่จอด ลานจอดรถไฟฟ้านะครับผม 1แห่งนะครับผม สำหรับโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่ มุกดาหาร นครพนม มีระยะทางทั้งสิ้น 354.783 กิโลเมตร ปัจจุบันมีผลงานสะสมอยู่ที่ 24.418% ล่าช้ากว่าแผนงาน 43.534% จากแผนงาน 67.952% แบ่งเป็นการดำเนินงานออกเป็น2สัญญาได้แก่ สัญญาที่ 1 บ้านไผ่หนองพอก ระยะทาง 177.50 กิโลเมตร มีผลงานสะสมอยู่ที่ 42.718% ล่าช้า 29.732% จากแผนงาน 72.450% โดยมีกำหนดแล้วเสร็จภายใน 22 กุมภาพันธ์ 2570 และสัญญาที่ 2 ช่วงหนองพอกสะพานมิตรภาพ 3 ระยะทาง 177.28 กิโลเมตร มีผลงานสะสมอยู่ที่ 6.901% ล่าช้า 56.745% จากแผนงาน 63.646% โดยกำหนดแล้วเสร็จภายในวันที่ 16 เมษายน 2571 นอกจากนี้นะครับ บอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทย ยังมีมติอนุมัติจ้างกิจการร่วมค้า KA หรือบริษัทเคมเบอร์จีโอเทคนิคไทยแลนด์จำกัด บริษัทเอเชียนเรลจำกัดดำเนินการก่อสร้างโครงสร้างป้องกัน การพังทลายของคันทางรถไฟสายแก่งคอยที่กิโลเมตรที่ 164 ถึงกิโลเมตรที่ 165 ระหว่างสถานีชุมทางบ้านไผ่นาบุญ ชุมทางหนองบัว 1 ช่วงจังหวัดสระบุรี 1 แห่ง วงเงิน 225.361 ล้านบาท อันนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แล้วนะครับ ระยะเวลาดำเนินงาน 24 เดือน คาดลงนามสัญญาได้ไม่เกินเดือนตุลาคม 2568 นี้ เนื่องจากเส้นทางรถไฟช่วงดังกล่าวเป็นทางโค้ง และมีมุมลาดชันสูง ไหล่ทางจึงมีการพังทลาย จึงต้องดำเนินการเสริมความมั่นคงของไหล่ทาง ก็เป็นความคืบหน้า ของรถไฟทางคู่สายใหม่นะครับ เส้นทางบ้านไผ่ นครพนมนะครับ ซึ่งผ่าน บ้านไผ่ มหาสารคามร้อยเอ็ด แล้วก็นครพนม มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ ส่วนสะพานมิตรภาพ 2 หรือ 3 เนี่ยก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ